สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกครั้งนะคะในสัปดาห์ที่ 11 นะคะ ในรูปแบบของ On Demand โดยการเรียนการสอนแบบผ่านคลิปวิดีโอนะคะ เป็นไงคะสถานการณ์ช่วงนี้ก็ยังวิกฤตใช่ไหมคะ อย่าประมาทนะคะการ์ดอย่าตกและเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสู้ๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในส่วนของเสริมประสบการณ์สาระที่ 2 เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หน่วยโรงเรียนของหนู วันนี้เราจะเรียนเรื่องสถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้แก่เราใช่ไหมลูก โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนอะไรเอ่ยโรงเรียนของเราชื่อโรงเรียน บุญเลิศอนุสรณ์ใช่ไหมคะสถานที่ตั้งก็ตั้งอยู่ที่เลขที่ 48 ซอย 11 ถนนเพชรเกษม ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็ 0742366662 นะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเรียนแบบออนไซต์นะคะถ้าว่าท่านผู้ปกครองว่าจะติดต่ออะไรก็ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่าอาจจะว่าผ่านแวะเวียนมาก็มาติดต่อที่ห้องธุรการได้นะคะ สถานที่ต่างๆในโรงเรียนเนี่ยเห็นไหมคะโรงเรียนเนี่ยเป็นไงลูกนอกจากว่า เป็นตัวอาคารแล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะมีอะไรเอ่ยเจออะไรคะเดินเข้าไปก็จะเป็นอะไรเอ่ย ห้องเรียนใช่ไหมลูกห้องเรียนเนี่ย ห้องเรียนในห้องเรียนก็มีอุปกรณ์ ของใช้ ใช่ไหมลูกมากมายเลยโต๊ะเก้าอี้ กระดานดำใช่ไหมคะของเล่นต่างๆเยอะแยะเลย ในห้องเรียนเนี่ยโต๊ะคุณครูนั่งที่ชั้นวางหนังสือนะคะ เยอะแยะเลยต่อไปอะไรอีกคะสถานที่ในโรงเรียนที่เราเจอในโรงเรียนเราลูกเอาสนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่นก็มีอะไรเอ่ยของเล่นมากมายใช่ไหมคะชิงช้ากระดานลื่นนะคะ บ้านเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยเป็นสถานที่ต่างๆใน โรงเรียนต่อไปก็มีอีกใช่ไหมลูก อะไรเอ่ยสถานที่ให้ความรู้แก่เรา ห้องสมุดใช่ไหมคะเราเป็นน้องอนุบาลเนี่ยเราไม่ค่อยได้ไปใช้บริการใช่ไหมคะ ส่วนมากจะ เป็นพี่ประถมที่เข้าไปใช้บริการห้องสมุดใช่ไหมลูกห้องสมุดเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์คอยให้บริการเราอยู่ใช่ไหมลูกอาจจะแบ่งจัดหนังสือเป็นหมวดหมู่ใช่ไหมคะ นะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยอนุบาล3เนี่ยถ้าว่าช่วงเปิดเรียนปกติเนี่ยคนที่อยู่ในชมรมการอ่านเนี่ยคุณครูเนี่ยจะพาไปใช้บริการนะคะในห้องสมุดเนี่ย ต่อไปที่นอกเหนือจากห้องสมุดแล้วสนามเด็กเล่นแล้วห้องเรียนแล้วอะไรอีกลูก อาจจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเวลาเราปัสสาวะอุจจาระเราก็เป็นไงคะไป ทำภารกิจที่ห้องน้ำใช่ไหมคะนอกจากห้องน้ำแล้วก็มีอะไรอีก โรงอาหารใช่ไหมลูกพอถึงเวลาทานข้าวเนี่ยเราก็ต้องไป ทานข้าวที่โรงอาหารใช่ไหมคะเนี่ยเป็นสถานที่ต่างๆใน โรงเรียนบางทีก็อาจจะมีมุม สื่อมุมที่ให้ความรู้อาจจะมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆมากมายในโรงเรียนเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านก็มีใช่ไหมลูก มีอ่างเลี้ยงปลาใช่ไหมคะเยอะแยะเลยเนี่ยเป็นสถานที่ต่างๆในโรงเรียนเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้ลูกเนี่ยทำในส่วนของชิ้นงานก็บอกว่านะคะ ในส่วนของชิ้นงานเนี่ย เราจะเรียนเรื่องสถานที่ต่างๆในโรงเรียนใช่ไหมคะก็บอกว่าให้เขียนคำใต้ภาพ ให้เขียนคำให้ตรงกับภาพ เนี่ยก็จะให้เป็นภาพมาแล้วก็ให้ลูกเนี่ยเขียนคำไม่ตรงนะคะภาพที่หนึ่งเป็นอะไรเอ่ย ห้องเรียนใช่ไหมคะลูกก็เขียนเลยห้องเรียน ต่อไปอะไรเอ่ย อันนี้เป็นบริเวณอะไรเอ่ยสนามเด็กเล่นใช่ไหมคะลูกก็เขียนเลยสนามเด็กเล่นต่อไปเป็นอะไรคะสถานที่แบบนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ยโรง อาหารใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ห้องน้ำห้องน้ำนะคะเมื่อลูกเขียนเสร็จลูกต้องทวนดูก่อนนะคะว่าเขียนถูกต้องไหมสวยไหม พร้อมกับฝึกเขียน ชื่อ ชั้นด้วยนะคะ